ผู้รักชาติรักแผ่นดิน ที่เคารพทุกท่านครับ ในนามของมวลมหาประชาชน กระผมขออนุญาต ใช้เวลาสั้นๆเพียง สามสี่ นาทีนี้ เพื่อที่จะแถลง ยืนยัน สถานการณ์วิกฤตของประเทศ ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ซึ่ง ประเทศเราในขณะนี้ อยู่ในภาวะที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดิน ส่วนผู้ที่อ้างว่า รักษาการ นายกรัฐมนตรีนั้น ไม่มีความชอบธรรมทางกฎหมาย ไม่มีอำนาจ ที่จะสั่งการบริหารราชการแผ่นดินได้ ภาวะการเช่นนี้ หากปล่อยให้เนิ่นช้าต่อไปอีก จะส่งผลกระทบเสียหายร้ายแรง ต่อประเทศ มากไปกว่านี้อีก เพราะ นับตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีการยุบสภาผู้แทนราษฎรเป็นต้นมา รัฐบาล ก็เป็นเพียง รักษาการ ไม่มีอำนาจในการสั่งราชการใดๆดังเช่นรัฐบาลที่อยู่ในภาวะปกติได้ ทำให้มีปัญหามากอยู่แล้ว เช่นจ่ายเงินค่าข้าวให้ชาวนาไม่ได้เป็นต้น โดยเฉพาะ ในขณะนี้ บ้านเมืองเริ่มมีปัญหาเศรษฐกิจรุนแรงขึ้น และมีแนวโน้มว่า เศรษฐกิจของประเทศจะเข้าสู่ภาวะชะงักงัน จนมีผลกระทบ ต่อการว่างงานเพิ่มขึ้น ปัญหาเศรษฐกิจที่มีอยู่ขณะนี้ ผู้ที่อ้างว่าเป็นรัฐบาล รักษาการ ไม่สามารถ ที่จะใช้นโยบายการคลัง มากระตุ้นเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ ทั้งนโยบายในด้านรายรับ จากภาษีอากร หรือนโยบายทางด้านรายจ่ายโดยงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งในที่สุด จะยิ่งซ้ำเติมปัญหา ปากท้อง และค่าครองชีพของประชาชนที่ถีบตัวสูงขึ้น จึงเป็นความจำเป็นเร่งด่วน ที่ประเทศจะต้องมีนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลมาบริหารประเทศโดยทันที เช่นเดียวกับ ที่ได้ปฏิบัติกันมา ตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของไทยมาโดยตลอด แปดสิบสอง ปีที่ผ่านมา เพราะบ้านเมืองจะขาดนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็ม ในการบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้ ขณะนี้ วุฒิสภาเท่านั้น ที่เป็นองค์กรเดียว ที่เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย โดยชอบด้วยกฎหมาย จึงมีหน้าที่ โดยชอบธรรม ที่จะต้องดำเนินการให้มีนายกรัฐมนตรี เพื่อจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ที่มีอำนาจเต็ม ในการบริหารราชการแผ่นดิน รัฐบาลใหม่จะได้เร่งรัดแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาค่าครองชีพของประชาชน ปัญหาการจ่ายเงินของชาวนา ที่สำคัญก็คือ รัฐบาลใหม่จะได้เดินหน้าปฏิรูปการเมือง ปฏิรูปประเทศไทย ฟื้นฟูเปลี่ยนแปลงประเทศไทย เพื่อให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์หลังจากที่ถูกระบอบทักษิณบิดเบือนทำลายมาโดยตลอด จะได้ให้ระบอบประชาธิปไตยของประเทศกลับมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ผมจึง ขอใช้โอกาสนี้ กราบเรียนเรียกร้อง ในนามของมวลมหาประชาชน ไปยังพี่น้องประชาชนทุกฝ่าย ทุกภาคส่วนทุกองค์กร ขอได้โปรด ร่วมกันร่วมกันเรียกร้องไปยังประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภา ให้รีบลงมือดำเนินการ เพื่อให้มีนายกรัฐมนตรี ตามความคาดหวังของมวลมหาประชาชนโดยทันที ไม่ชักช้า และมวลมหาประชาชน จะติดตามการทำหน้าที่ของวุฒิสภาโดยใกล้ชิดต่อไป ขอขอบคุณครับ